ไป
ไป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 ของทีมงานเก่งเจริญครับ20-65นะครับ
20-65ครับผมเป็นของที่มันเก่งเจริญบังที่สอง ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงาน จงโชคดี
3 2 1 ไป้า
3 2 1ไป แก้ไขละแก้ไขลูกไป
ไปได้นะพี่น้อง
แน่นอน
ยอด เยี่ยมมากๆนะครับเก่งเจริญนะครับ
เด่นดีว่าเราไม่มีหวาน
เดินทางดีมากๆ
โอเค
มาอยู่หมองเศร้านะครับพี่น้อง เก่งเจริญเริ่มโยกนะครับ
มันจะเพิ่มไปอีก10 วินี่ มันเริ่มถึงทางเก่ง40เริ่มโยก
เรียบร้อย
มาหน่อยให้โปรดติดตาม
ครับผมของทีมงาน ทิติมาเบิกฟ้า
เก่งเจริญมันนะ
มาคุยเรื่องจตุปัจจัยนะครับมา
เอาให้พื้นกว้าง
ครับรุ่นนะครับทีมงานเก่งเจริญนะพี่น้อง
สบายสบาย
50ผ่านไป ตัวเลข80 90นะครับ
บายใจ
ครับ60ผ่านแล้วกำลังจะเป็นเส้นที่เข้มกว่าหมู่ครับ70ผ่านไป
70,000ไปนะครับ
หลุดจากเส้นขาวมาจะเป็นพื้นมีน้ำเงินกับป่ากลุ่มห่างๆ ยังทำเวลาครับตามลงมา ตื้อ385
385นะครับ
20
ไป
สูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายขอจะมา ทิติมา เบิกฟ้า จงโชคดี
3 2 1 ป้า
ติมาครับ ไปลูกไปไปลูกไป
ไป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 
เสียงอย่างดังปู เกิดออกบ่
เกิดรถเกิดรถ ว่าจะเป็นเขาตีกอง พวกฝันนี่จะแม่นครับสาคอนน้อย สาคอนน้อยฝันมาเกิดรถ รถดี
กันเกิดบ่หลุดแม่นล่ำ สูตรใหม่ตัว
ลีลาของเพิ่นนะครับทิติมานะ
สูตรใหม่ ลดน้ำหนักไปพร้อมเนี่ยเอาเกิดออก
ใบเลขหวยพร้อมนะครับพี่น้อง
โอ้มันคือเผานาเสร็จก่อน
ระบบเผาใหม่เริ่มทำงานนะพี่น้อง พอเป็นลูกล่างพายล่างให้สะอาดนะครับ ทิติมา
แม่เผาอูปูครับว่ามือเผามาได้สาย เผาระเบิดเผาป้า
หมุนรอบจัดๆครับช่วงแรกๆการวางหางเริ่ม
ฟังหน่อยแค่ไหนกดติดตามนะครับทิติมา
ใจปลายหางก็จะเรียกต้องฟ้า 3 4 5โอ้ยเจะมันหมานครับ